สวัสดีนะทุกคนนิกกี้ออกจากบ้านแต่เช้าเลยนะ คือคุณเขารีบไปแต่งหน้านะทุกคน วันนี้มีถ่ายงาน แล้วพอแต่งเสร็จก็คือหล่อมาก ทุกคนเท่มากเลย แล้วอันนี้คือคุณเขาถ่ายคลิป เหมือนจะเป็นคลิปเปิดตัวต้อมเลยนะทุกคน
Wow!
ถ้าใครยังไม่รู้จักต้อมก็คือต้อมอ่ะ เป็นคนขับรถคนใหม่ของคุณเขา แล้วงานที่คุณเขาทำวันนี้นะทุกคน คุณเขามีถ่ายรายการบริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็ม แล้วแขกรับเชิญที่มาวันนี้นะทุกคนก็คือน้องออยกับน้องดรีม ข้าวผัดหมูไม่ใส่ผัก
Wow!
ทุกคนก็คงจะจำกันได้ที่น้องมาถ่ายรายการกับคุณเขา ที่ไปบุกป่าอ้อยที่กาญจนบุรีนะทุกคน แล้วคลิปเนี่ยมี 2 EP นะ ลงไว้แล้วนะทุกคนที่ช่องนิกกี้ณฉัตร
เป็นไงคะพี่นิกกี้
ดี
คิดถึงน้องไหม
ดีมากคิดถึงดีมาก
อุ๊ย
เป็นไงบ้างน้องสบายดีนะดีมนะ
สบายดีค่ะพี่นิก
โอ้โหหนูเล่นดีมากเลยวันนี้หนูแบบสุดๆเลยเอ้ยออยโอเคใช้ได้
โอ้จริงเหรอคะ
ใช้ได้ใช้ได้ดีแม่งเมื่อกี้เต้นกับออสอ่ะโอ้ย
เป็นไงคะพี่นิกกี้
โหสุดๆเลยอันนั้นคือ
แล้วออยล่ะคะ
ประมาณนึง ดีแม่งเมื่อกี้เต้นกับออสอ่ะโอ้ย
เป็นไงคะพี่นิกกี้
โหสุดๆเลยอันนั้นคือ
แล้วออยล่ะคะ
ประมาณนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป อิสระผมก็ไม่ลงเพราะผมจะลงซาลาอูหนังที่ชอบดูก็ต้องเป็นหนังบุญชูถ้าพูดเรื่องมอเตอร์ไซค์ผมก็ชอบเครื่องคาบูถ้าพูดเรื่องกีฬาผมชอบกีฬา
มนุษย์เกิดมาแล้ว
ชั่วโมงนี้อัศจรรย์กันหน่อยนะจ๊ะเรา
แล้วน้องสองคนเนี่ยมาแต่งตัวแบบนี้ก็คือสวยมากน่ารักมากทุกคน แตกต่างไปเลยจากที่พวกเราดูในคลิปที่ไปป่าอ้อย
อะไรดนใจ ยิ่งมองเข้าไปยิ่งชื่นหัว
แล้วพอเลิกงานนะทุกคนคุณเขาก็ไปฟิตเนสชิลๆ ส่วนอันนี้คือเมื่อวานที่คุณเขาไปลอยกระทงที่จังหวัดนครปฐมนะทุกคน ก่อนที่จะไปลอยกระทง คือคุณเขามีถ่ายงานกับพี่หอยด้วย ไปทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านพี่หอยนะทุกคน อร่อยมาก คุณเขาบอกว่าจัดไป 5 ชามเลยนะทุกคน มีคนแซวด้วยว่าที่จัดไป 5 ชามเนี่ย คืออร่อยมากหรือว่าให้น้อย จะเป็นอะไรยังไงนะทุกคนรอติดตามด้วยที่ช่อง เราคิดว่าน่าจะออนเร็วๆนี้ ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย